ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ วันนี้เรามาทำกิจกรรมกัน
ชอบมากเลย พามาสถานที่แบบญี่ปุ่นแบบฮาราจูกุไทยแลนด์ก็เลยสำเนียงต้องญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่ อยู่กันที่ฮาราจูกุไทยแลนด์
แล้วแบบที่ผ่านมาเราไป backpack กันมา แล้วลูกเป็นเด็กดีมาก แม่ก็เลยอยากให้รางวัล แต่ว่ารางวัลน่ะ อยู่ดีจะมาให้มันก็ง่ายไปสำหรับบ้านเรา
โอ้โห
น้องเดนยังอยู่กับแม่อยู่ใช่ไหม
น้องเดนไปแล้ว ให้เฉยๆไม่ได้โอ
ไม่ได้เราต้องมีกิจกรร้มมาแจกรางวัล โดยที่รางวัลทั้งหมดมาจาก
โอเค
LINE Shopping
อุ้ยดีมากอ่ะอันเนี้ย LINE Shopping
ของรางวัลของเราจาก LINE Shopping แบ่งออกมาเป็น 3 หมวดหมู่นะจ๊ะเด็กๆ
โอ้ย
หมวดหมู่แรกคือ Mom and Kids
ว้าว
หมวดหมู่ที่ 2 คือ Home and Lifestyle
ว้าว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 
หมวดหมู่ที่ 3 คือ Food
กติกาของเราเนี่ยง่ายมากเลยนะเด็กๆ3คนเนี่ยจะสลับกันเล่นจะเล่นกัน3ครั้งต่อ1คนเข้าใจไหม
เข้าใจ
เด็กเคยเล่นตู้เอาของขวัญแบบนี้ไหม
เคยครับลินเคยดูในคลิปเขาทำยังไงเขาเอาขาหนีบมาด้วยเอามือ
ในคลิปคือไม่โปร เดี๋ยวมาดูคนโปรดีกว่า
เครื่องนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าเราอยู่ในการควบคุมทุกอย่างของของเราจะอยู่ตรงไหนนะ พร้อมเอาไหมเอาตรงนี้ไหมเด็ก
เอาอันเดียวเหรอ
ๆนี่กี้ก็พูดไปแล้วว่าหยิบทีละหนึ่งลูกไม่ฟังกติกากันเลย
อยากหยิบหลายๆอันน่ะว้าวเร็ว
หยิบหลายอันนะ ปล่อยเลย
นี่คือลูกในใจ
number ที่มันอยู่ในลูกเนี่ยมันจะบอกว่าเราได้ของจากหมวดหมู่ไหนเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาของรางวัลจากหมวดหมู่นั้นต่อหนึ่งครั้งเราเลือกได้หนึ่งชิ้นเท่านั้นในแต่ละหมวดหมู่โอน้อยออกไหมล่ะใครออกคนนั้นเล่นก่อนคนแรกโอน้อยออก พิลิน ใครชนะได้เล่นคนที่สองยิงชุดยิงชุด ลินล่าเดนตามอายุเลย พอดีพอดีให้
อยากได้หมวดไหน
ลินอยากได้หมด
หมวดหนึ่งนะ หาให้ได้
แล้วแต่ดวงลินแล้ว
ใช่ ไปแล้ว
จะมือกันตกไป ไปวันนี้
ฝั่งไหน โอเค
อันนี้แหละได้แล้ว
โอเค
กลับเลย
กลับเลย
ลงมาเลยลูก
ลงมายังไงอะ
<laughs> เอาแล้ว
หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ใช่เหรอ
เบอร์หนึ่ง
แน่ใจเหรอ
สอง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง พี่คิรินจับได้เบอร์หนึ่งหมวดหมู่ Mom and Kids พี่คิรินเลือกอะไรก่อนครับ
อ๋อ หมวกครับ
หมวกโอเค นี่นะฮะหมวก
ล่าพร้อมไหม
โอเค
โอเคแล้วนะ เดี๋ยวมัมจะทำให้ล่าได้ทุเรียนเอง
ไลล่าไป หาให้ได้มองหามองหา
ได้แล้ว
ได้แล้วนะขึ้นแล้วนะ ไปแล้วนะ
ได้ไหมคะ
แน่ใจหรือเปล่า โอ้ยโอ้ย
ไหนล่ะ ล่ามาดูสิว่าล่าได้เบอร์อะไรก่อน
เราจะลุ้น
ชู ชู
เดนอย่าหน้าตาสะใจดิ
พอไหม
เว้
เบอร์2อ่ะคือ
แต่ไม่น่าเชื่อนะ ซื้อทุเรียนผ่าน LINE Shopping ได้แล้วมันมาแบบสดๆเลย
แต่ลูกไม่สนใจลูกร้องไห้เลยตอนนี้
ขายของก่อน ถ้าเอเดนได้เบอร์3แล้วเอเดนเลือก
ทุเรียน
ทุเรียนก่อน เดี๋ยว Dad จะจอดร้านทุเรียน
ไม่ชีวิตจะลำบากทำไม จะออกจากบ้านไปซื้อทุเรียนทำไม ในเมื่อเราสามารถเข้าไปในแอป LINE Shopping สั่งปุ๊บอยู่บ้านมาส่งเลย
เออจริงไม่
สามภูลินดูแล้วมีสามภู
เราไปเลือกก่อนว่าเบอร์2เราเอาอะไร
ฮารุแกล้งลูก
เอาเบอร์สาม
เบอร์3เดี๋ยวรอบต่อไปจะพยายามมัมจะพยายามกดปุ๊บให้ลูกได้
เรายังไม่รู้เลยเอเดนอาจจะเลือกได้เบอร์1ก็ได้
เอเดนอาจจะได้เบอร์1ก็ได้ อันนี้ไหม รู้ว่าอยากได้นะไปเลย
ตอนนี้เป็นตาเอเดนแล้ว ถ้าเอเดนได้เบอร์3เอเดนจะเลือกอะไรครับ
ทุเรียนทุเรียน
เดี๋ยวเราต้องเคลียร์กันก่อนในเรื่องนี้มันคือตู้เกมไงลูก
มา
มาลงเลยแบบนี้ตรงนี้โอเคไหม
ไม่มอง ลง
เจอจริงไหมเนี่ย
จริง
ได้แล้วขึ้นแล้วนะ
โอ้ยพายุ ฮากิบิตฮากิบิตเราอยู่ญี่ปุ่นลูก
อ่ะเปิดเลยน้องเอเดน ได้เบอร์ เปิดเลย เปิดเลย
หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เอ้ยยังมีลุ้นได้เบอร์หนึ่งเอเดนอยากเลือกเป็นอะไรมีเสื้อมีกระเป๋ามีสติกเกอร์มีแก้วน้ำแล้วก็มีรองเท้า สติกเกอร์ พร้อมไหมคิเลน
พร้อมอยากได้หมวดหมู่ไหน
อยากได้ของเล่น
ของเล่นอยู่ในหมวดหมู่ของ
Home and Lifestyle
เ
นี่คือรอบที่สองของพี่คิรินอยู่ในหมวดหมู่ อะไร
หมวดหมู่ที่ลินอยากได้เลย Home and Lifestyle ได้ไปเลือกของเล่นเลยเดี๋ยวลินไปเลือก
เลือกเลย ของเล่นอะไรก็ได้
มันใหญ่อะ
ที่นั่นสุนัข
หรือว่าจะเอา
เลโก้แล้วก็พวงกุญแจ
เลโก้
เลโก้ นี่เลย
เอาให้ได้ แม่ทำเต็มที่ค่ะขอกำลังใจหน่อยนะคะ เบอร์สามเบอร์สามลูกไปลุย
ตอนนี้สายตาเป็นเหยี่ยวสายตาเหมือนเหยี่ยวกำลังหาหนู กำลังหาหนูในทุ่งนา
แม่ลงแล้ว ได้แล้วนะ โอเค ถ้ารอบสองที่ล่าได้สามนี่คือแบบ จบแล้วนะเอเดนจบแล้วนะ ล่า
หนึ่ง สอง
เปิดแล้วนะ
สามสาม สาม
อะไรอ่ะ อะไรมาหนึ่ง ไม่เป็นไรเรายังเหลืออีกรอบ
เหลืออีก
มันพยายามแล้วอ่ะ มันเป็นไปตามเกมจริงๆเราต้องรู้แบบรู้แพ้รู้ชนะรู้กติกานะลูก
เอาไหมเอาไหม
อันนี้ไหมหรืออันนี้เอ้ยอันนี้ก็น่ารักนะลูก โอเคกระเป๋าบาแล้วมา
ตอนนี้เรากำลังลุ้นเบอร์3อยู่นะครับทุกคนครับพร้อมไหมครับ
พร้อม
โอเค
เป้าหมายทุกคนคือเบอร์3ค่ะไปแล้วนะคะ
เราทำลายผู้ต่อสู้เอเดนได้เบอร์อะไรไป ทำลายผู้ต่อสู้ เอเดนต้องการเบอร์อะไรครับ
เบอร์3
ไนล่าต้องการให้เอเดนได้เบอร์3ไหมครับ แล้วเบอร์ที่เอเดนได้
เบอร์
ผมสุดไปเลย
เรียนอีกรอบนึงเดนต้องลุ้นอย่างเดียวเลยไม่ให้พี่ล่าได้เบอร์3หรือทุเรียนจะเป็นของมีไหม เพราะว่าอันที่เด็กไม่ได้มันจะเป็นของแม่
แต่ยังเหลือคีริงอยู่
เออจ้ายังเหลือคีรินอยู่
เอเดนได้เบอร์2เพราะฉะนั้นเอเดนเลือกได้ว่าจะเอาอะไร อันไหนครับว้าว
ไปไป ไป ไปเยอะๆไปเยอะๆโอ้มาแล้ว เบอร์อะไร
3
ได้ทุกเบอร์เลยอ่ะ
เบอร์3
ลินอยากได้ ลินอยากได้คุกกี้คุกกี้คุกกี้
เฮ้ย อะไร เดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะ โอ้
อุ้ยมัมอยากกินอ่ะ
เยอะมาก
ได้ลินเลือกกับถึงก็ได้
ไม่เป็นไรก็นี่แหละเอามาแล้วเอามาแบ่งมัม
เยอะมาก
ไปเลยลูก
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ก็ถ้าไม่ได้มามีก็จะสั่ง LINE Shopping ให้ไงลูกแต่อันเนี้ยมันเป็นเกมมันต้องรู้แพ้และรู้ไม่ชนะ
นั้นถ้านิล่ากับเอเดนไม่ได้เบอร์3ลินจะแบ่งลินจะเอาทุเรียนมาแบ่งคนละพู
โอ้
พี่ชายที่แสนดี
ใช่
ทำลายผู้ต่อสู้ โอ้ยโหแล้วมันเหลือเลขน้อยแล้วด้วยอ่ะ
และนี่คือความหวังสุดท้ายของไนล่า My God หนึ่ง สอง สาม ในที่สุดเธอก็ได้ทุเรียนไป
โอ้มันหมดเรี่ยวหมดแรง โอ้ เหมือนหุ้นตกอะ เอเดนเท่มากเลยใครใส่เสื้อให้ลูก มันมีเหรอใส่เสื้อกลับข้างอะลูก
จะได้ไม่เหมือนใครไงไม่เหมือนใคร
ให้ใส่ ไม่เหมือนใครใช่
เบอร์อะไรก็ได้แล้วล่ะตอนนี้ไปเถอะ
ต้องอีกหยุดหยุด
ทำลายผู้ต่อสู้พวกเรา
มามีได้บอกกันเลย
อุ้ยเบอร์6เบอร์1
เบอร์หนึ่งโอเค เบอร์หนึ่งอ่ะเป็น Mom and Kid ดีมากอย่าเสียใจไปเสื้อ
โอ้
โอ้ยมุมมันมาก
ย ทำไมเอาเสื้อครับเอเดน
ก็ตัวเนี่ยมันกัดข้างก็ตัวเนี่ยมันกัดข้าง
ครับ ครับ และนี่แหละครับสนุกสนานกันมากๆเลยนะอยากจะบอกว่าสินค้าทั้งหมดที่เราเห็นข้างหลังของกายกับฮารุตรงนี้นะเราได้จัดมาจาก LINE Shopping เพราะแต่ละครอบครัวก็มีไลฟ์สไตล์เฉพาะตัวที่
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันและไม่ว่าถ้าคุณพ่อหรือคุณแม่หรือว่าคุณลูกๆเนี่ยจะเป็นแบบสายไหนนะฮะก็สามารถช็อปสินค้าสุดป๊อปที่ LINE Shopping ได้เพราะของเขามีให้เลือกครบเขาคัดมาแล้วจากร้านค้าโซเชียลสุดป๊อปมาไว้ให้ช็อปในแบบที่ใช่
จะบอกว่าไม่ได้มีแค่สินค้าสำหรับเด็กๆเท่านั้นนะ สินค้าที่จะเป็นสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือวัยรุ่นเนี่ย ก็มีให้ช็อปแบบเยอะแยะมากมายแบ่งออกมาหลายหมวดหมู่นะ ไม่ว่าจะเป็น Fashion and Beauty Home and Lifestyle Food Travel IT and Gadget บอกเลยว่าตอบโจทย์โดนใจทั้งครอบครัวแถมเป็นตัวเองได้สุดๆ
แล้วนอกเหนือจากนี้นะพี่กายอยากจะบอกว่าคุ้มสุดๆเลยเพราะว่าช็อปแล้วได้ Line Points เอาไปใช้เป็นส่วนลดในการช็อปครั้งต่อไปโดย1 point เท่ากับ1บาทและก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าวิธีนี้คือใช้ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะครับแชทช็อปจบในแอปเดียวนะครับเพียง3ขั้นตอนเท่านั้นนะเพียงแค่คุณเปิด Line เข้า Wallet และก็กด Line Shopping ก็เพียงเท่านี้แหละครับคุณก็จะได้ช็อปของป๊อปป๊อปในแบบที่ตัวเองต้องการได้เลย
เอเดนอันนี้ของเอเดนให้เอเดนนะนี้พี่ลิน เฮ้ยนี่ได้ชิ้นใหญ่เลยนะ เลย เฮ้ยก็พอดีเลยลูกเหนื่อยไหม นสามกุมารสามยอดกุมาร